แปลกนะฐานมันเป็นแค่ที่เดียวที่มีปืนแปลว่ามันกักเอาไว้คนเดียว เฮ้ยผิดทางสไลด์ผิดทาง
เอา กูเกือบวิ่งตามเลย
นี่ไง
โอ้โอ้
ระวังถังระเบิดนะลุงระวัง
เฮ้ย
ระเบิดแรงมากแล้วจริงเห็นอย่างเงี้ย
นี่ใช้อย่างนี้เองเลย
กลายเป็นเกม First Person Shooting แล้วไม่ใช่ แค่นี้แหละ
นี่ต้อนรับสู่เกม Valorant
Valorant นี่ไงฝั่งละสามไงเห็นไหม
<laughs>
มาเลยพี่เดี๋ยวพี่เข้าเอง
วันนี้ไปไหนครับ
เอาแชมเบอร์ล่วงแล้ว
เฮ้ยเก็บปืนมาแล้ว
แม่งเจ็บใช่ไหม
เก็บไปขายได้นะเก็บไปเฉยๆแล้วไปขาย
เอารุด
ปืนอ่ะ
นี่จับทำศพหน่อย เฮ้ยไม่แล้วไม่แล้ว ทำไมอาวุธมันดูไฮเทคจังเลยอ่ะ
โอ้
โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
โห เฮด <laughs> มีคนโดน headshot
เดินดังปักปักเลย
อุ้ย
อุ้ยมันยิงแม่นจังวะ อุ้ยจะตาย
ยิงแม่นดิคนกันนี้ยิงแม่นมาก
เปิดกล่องรอ
ระเบิดคว้างทำมือเอาล่วง
อ้าว
หืมเดินลงจริง
ว่าเถอะ
เอ้าโดนลุงด้วยเหรอ
<laughs>
<laughs>
เว้ยเพลงระทึกยัง
เพลงมันอินเดียจังล่ะ
จริงเพลงระทึกกันเนี่ย
จริงๆมีเพลงมันเมื่อกี้ได้ยินเสียงแล้วเฮ้ยอะไร
โหกระสุนเพียบเลยเขา
เฮ้ยฮะ
ฮีฮ่าฮ่า
มาดิมา
เต็มแล้วเปล่า
เป่าคุยแล้วมาเดินเล่น
มันเต็มแค่ 180 นัดเอง
อุ้ยคนสุดเลยเฟิร์นเต็ม
ไม่ตายทีโอ้โหอึดจังโดน20เลยนะไม่ตายได้ไง
เอาจริงป่ะคนเกมนี้น่ากลัวกว่าซอมบี้
ใช่
โอ้ยโดนไฟคอกตายก็ตายแต่เพราะ
ยิงหัวทั้ง3 เม็ดอะ
อุ้ยมาเพิ่มอ๋อโดนไว้มาเพิ่มก็โดนนะ
ทำไมกระสุนทำไมปืนมันดูไฮเทคจังมันบางทีมันยิงมันมีแบบเลเซอร์อะไรออกมาเลย
อ๋อปืนพี่อะ
ปืนมันก็ด้วยดิ
มันมีอะ
ไม่รู้ไม่แน่ใจครับ
โอ้ยลงรอไฟมันดับก่อนก็ได้
<laughs> มันลวกมือนะลุง
ของหิวของ
เออเก็บปืนไปขายดีกว่าทั้งนั้น แล้วเขาบอกว่า1,000 2,000อยู่มั้ง
โอ้ยก็ดีดิ
ครับไป
ก๊อกก๊อกก๊อกโอ้โห
อุ้ยสปาร์ตัน ใครเนี่ย
Relax, Doc. It's me.
ใครกัน ผมเอง ใครเหรอพระเจ้าช่วย ขอบใจ แต่ไม่ปลอดภัยนะ
มองหน้ามองหลังเลยเว้ย
ไม่อีกแล้ว แต่ว่าผลวิจัยฉันยังไม่ตายมันอยู่กับฉัน
You're not gonna die, Doc, but right
คุณจะ ไม่ตายด็อกเราออกจากที่นี่ก่อน
lower your voice.
ได้โปรดเงียบเงียบเสียงไว้ ก็ได้ก็ได้ก็ได้เข้าใจแล้ว แต่ผลวิจัยของฉันอะ ต้องให้ดรคิมเดนอะเอาไว้วิจัยต่อ ให้ แพ็กเกจประเจไปแล้วดูนะว่าต้องส่ง ใช่ อ้าว
Doc?
ไฟดับ
โอ้โห
โอ้โห
พวกมึงแม่งน่ากลัวกว่าผีอีก
It takes no more than the false hope of rescue to loosen
นี่เหรอไอ้อะไรอะไรอะ
ใช่ครับ
ใช่เนี่ยอะไร
Scorpion down. Spare no resource.
ลา ลาแมงป่องปล่อยนี่ไว้
มันพร้อมจะฆ่าตาลุงนี่เสมอเลย
แกจะไม่มีปัญหาเจอหรอกไม่มีวัน แล้วก็พูดกับฉันอ่ะก็ไม่ได้อะไรเลยเช่นกัน
Making you talk.
ก็มาชิงในเรื่องพูดไงด็อกเตอร์
Escape.
โอ้ย มึงนี่มันซาดิสจริงๆนะไอ้เวน
Give the doctor some first aid.
ไปให้ยารักษาหมอด้วย แล้วก็เอาเคนไปโยนลงบ่อ บ่ออะไร
โอ้ขี้
เออโดดบ่อขี้
<laughs>
I found Zere, but before I could get him out of there.
เจอหมอเซเลสแต่ว่าก่อนจะได้เจอไอ้ไหลซะก่อน
อ๋อ
เฮ้ยมันจะสำเร็จโทษเราแล้ว
Stand him up.
ยกมันขึ้น
มันโตกดาร์กเราแล้ว
Oh, shit.
<laughs> สกงนะ
หมอ <chuckles>
You come to us.
สโตกดาร์กยังอิ่มหนำสำราญ
มาหาเราเหมือนงูที่ซ่อนในพงหญ้านี่เมืองนี้เมืองแห่งการหลอกลวง
You are the
และมึงคือสุดยอดหลอกลวง พูดเรื่องอะไรเนี่ย บอกกูมานะไอ้แม่ย้อย
Lose control.
แกสูญเสียการควบคุม
You Americans are
นั่นแหละคือสิ่งที่พวกอเมริกันเป็น นี่ต่อยหน้าไหม <chuckles> พูดมาก
ได้สักทีหนึ่ง
Not bad.
ไม่เลว
ปรัชญามึงเยอะนักนะ
โอ้ย เอ้าเอ้าอะไร หลอนเลยไอ้นี่หลอนเลย
Clear out the corpses.
เคลียร์ศพให้หมด
Leave Crane.
ปล่อยมันไว้ ได้ครับ
อ้าวอะไรวะ
แล้วมันยิงทำไมวะงงกับมันเหลือเกิน มันยิงลูกน้องตัวเองอะ
โทษฐานที่ทำให้พวกนี้พวกเราต่อยมาได้อะ
<laughs>
โอ้ ตายเถอะเหตุผลแบบนี้มันอะไรกัน
โอ้ตรงนี้เรามันบอกเลย
แล้วเราต้องทำอะไรอ่ะ
ต่อยซอมบี้เหรอแข่งเงี้ยเหรอ
ฆ่าศัตรู
ได้เลย หาของกันไม่หาของมันจะมีของอยู่นอก คือมันอยากให้เราเล่นเกมกับมันเอาง่าย
โอ้ซาดิจิมหาย
ๆน
เหล็กเอ้ยเหล็กี่เส้น
แปลว่ามันเข้ามาโดยไม่ดีนะก็เลยมันเหล็กเส้น
เหล็กเส้นไม่ใช่เด็กเส้นพี่
อ่า เฮ้ยทำไมเพลงมันมันจังวะ
เพลงเหมือนแม่งอยู่ใน GTA V
เออ
อืม
เอ้ยระเบิดระเบิดระเบิดเฮ้ยเฮ้ยระเบิด
โอ้ก็ช่วยได้เยอะนะ
ตัวกระเด็น
เราต้องฆ่ากี่ตัวเนี่ยเขาถามได้ไหม
รอดมาตรงนี้เลยแล้วก็ถีบมัน
เออที่มันโดนหนามด้วยมา
โอ้ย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 ต่อไปต่อไป
ง่ายดี
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้เราได้ปั๊มสเต็งกันมันๆเลยนะเนี่ยคราวกัดเราสเต็งกันมาเนี่ย
นั่นน่ะสิ
อืม
อืมเข้าไปเข้าไป
มันไม่ถอยไปวะเออ
อืมตัวไหนไม่ถอยก็โซยเลย
ตึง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 
เออ
เอาลุงแตกเหรอ
แจ๊
เอาเสมอ
ทำไมชุบลุง
อะไรของพวกมันวะ
ไปกดชุบลุงไม่ได้
นี่มันแค่ชั้นแรกนั่นเอง
มันอยู่ในการแข่งอะ
ที่คุมชะตากรรมนายเคน เกมก็จะเสียจะสายไปหน่อยแล้วคิดว่านะ ประทับใจมาก สำหรับคน ตายที่เดินได้ หรือเปล่าวะ มึงลงมากับกูดิ
เอาหนึ่งหนึ่งกันดิ
เฮ้ยมันให้เราเก็บมีดมันให้เราเก็บมีด
อ๋อมีดตรงนี้เหรอนึกว่ามีดไอ้นี่ตรงที่ปักศพไว้
มีดตรงนี้ มีดตรงนี้ ใช่
โอ้ล็อตสองมาแล้วโอ้ไอพวกเคียนี่แม่งวิปริตว่ะ
ของขวัญ
มันเอาไอ้นี่มาปะเนี่ย
วรทายอะ
วาเลนไทน์อะไร
เออวอลไทน์เปล่าวะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ว่ะ Charger
ตัวใหม่เออ
ใช่ตัวใหม่ Charger Charger
เออ โหมันชนที
เอ้า
โอ้โห
เดียวล้มเลย
อุ้ยขอขึ้นก่อนขอขึ้นก่อน
ระวังมันขว้างหินได้ด้วยนะมันขว้างทีควบเลยอะ
หิวไม่ได้ด้วย
มันไม่มียามันเอาของเราไปหมดเลยก็เลยฮิวไม่ได้
เอาชุบลูกหน่อย
เดี๋ยวลุงอยู่ไหนโอ้ยลุงเขามันมาหาคราวนี้ละ โอ้แย่แล้ว
<laughs>
โอ้ยเพลงแม่งเนี่ยก็ Jurassic Park
มันตาย
อีโอ้ย
จอมทำลาย เอาไงดีอะ เราทำไงดีอะ
มันคือ
ต้องฆ่ามัน
มันคือ Charger ใช้ต้องฆ่ามัน
โอ้เกิดมาโดนโยนใส่
เฮ้ย
ไรน้อง นี่ อ้า โอ้ยโอ้โหล่วงเลย
แล้วพี่ใหญ่พี่กำโต
คอยจะตายแล้ว
ป่าไม่โดนเลยแล้วต้องทำไงอ่ะ
น่าเราปล่อยตาย โอ้โหเสีย survival point 8,500บ้าวะในเกม ต้องฆ่ามันให้ตายครับ
สวัสดีครับพี่กำโต
ต้องฟันต้องฟันสู้กับมันหาล่อมันมีของอะไรใช้ให้หมด
มีของอะไรใช้ให้หมดเหรอเฮ้ยประทัด
นี่ไงให้มันวิ่งมาชนอันนี้ดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่ไงประทัด โอ้โหประโยชน์ล้ำ
เอาไว้มันเอาไว้ล่อซอมบี้เฉยๆเขา
โอ้โหโดนสะบัดทีเดียวร่วง
แม่งถึกด้วยเหอะ
เอาช่วยลุง เอาไปช่วยลุงไปช่วยลุงเดี๋ยวพี่ล่อให้
ไหนลุงไหนลุง
ลุงนอนอยู่ โอ้ย
ลุงจงตื่นไปเราไปหาของอย่างอื่นมาใช้กับมันกันเถอะ เฮ้ยซอมบี้มาจากไหน
เอ้ยมันปล่อยซอมบี้เฉยไอ้พวกนี้เล่นไม่ซื่อนะ
กูขึ้นข้างบนสิครับรออะไร ถึงมันตามได้ก็เถอะ
หน้ามืด
ให้รูทของจากศพได้วะนะไม่ได้ไม่ให้รูทด้วยโหแย่ว่ะ นี่ ลบ
เฮ้ยมันชนนะนะ
ใช่รอให้มันชนได้
โอ้โหแม่งโคตรถึก
ตายตายตาย
มันตีเหล็กเลยอะ
มาของมาของมารูทของ
ได้อะไร
เอ้ยซอมบี้มาซอมบี้มา
ได้อะไรพระราชาอะไรสักอย่าง
เอาเป็นของเอาไว้ไปนั่นออนเอาไว้ใส่อาวุธอะ
จะตายจะตาย มีฮิวไหม
ไอ้ปูเหรอ
โอ้ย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 อะไรเกิดอะไรขึ้น
เอ้ยเป็นไรอะ
จะกลายพันธุ์นะเด
อ๋อเราเชื้อเริ่มในตัวเราเริ่มกลายร่างไง
Provided some quality entertainment
นายโคตรโหดเลย เลยเคน
It's a one-time performance.
แต่น่าเสียดายที่แสดงได้ครั้งเดียวหมายความว่าไง
ใช่
This will only prolong the inevitable. But try to make the best of it, huh?
มันไม่อาจเลี่ยงได้แต่ก็ลองให้ดีที่สุดใช่ไหมล่ะ
อะไรอะมันให้อะไรอะ
Say I never gave you anything, Crane.
ยา
อย่ามาบอกนะว่ามันจะไม่ได้ให้เลยนายเลยเนี่ย เคน เขามาให้ของเราอ่ะเออให้ของด้วย
ยา
มือเป็นร้อยเลยเอาคืนมาให้เอาคืนมาให้หมด
Your skills no longer come as a surprise, Crane.
ใช่ฝึกน่าสะพายมาเลย เกียร์อีเขาจะสอนมันดีใช่ไหม เวน
Lower the platform.
ลดแพลตฟอร์มลง อยากไปคุยกับมันใกล้ๆ อยากไปคุยใกล้ๆตีนใกล้ๆมือใกล้ๆตีนมัน
<laughs>
Drop the weapon.
วางอาวุธซะ
มึงให้กูมาแท้
ไป
Chaos, Crane.
ของหนเคน
Chaos is the one true order of things.
น่ะคือสิ่งเดียว ที่
But to pretend otherwise is the sheerest folly.
อะไรวะ
Allow me to demonstrate.
มา ให้แนะนำ
Bassam, can you hear me?
ปัสซันได้ยินไหม ได้ยิน ชัดเจน
Publish the file.
ปล่อยไฟล์เลย ได้เลยครับ ส่งมาแล้ว
You just doomed thousands of innocent people!
มึงจะทำให้คนต้องตายนะเว้ย
That's what you get with your fucking chaos! You don't know what was on that file, do you, Crane?
เนี่ยนะ ของเราหนที่มึงต้องการ แต่รู้ว่าไฟล์นั่นคืออะไรเคน
My point for me. The GRE plans to weaponize the virus, not cure it.
ใช่ BKE มันพยายาม จะสร้างอาวุธต่างหากด้วยไวรัสพวกนั้น
They're only interested in profit, not saving lives.
มาทำเพื่อผลประโยชน์ไม่ใช่เพื่อช่วยชีวิต
And by following their rules,
แล้วก็การเล่นตามของ
you have become their trained monkey.
มันเนี่ย นายก็เป็นลิง ของพวกมันแหละ
Pathetic.
น่าสมเพชว่ะ
All right.
เออ
Kill him.
ฆ่ามันฉากเท่ฉากเท่ฉากเท่แล้วนี่ต้องตี
ๆเฮ้ย
ตี
เฮ้ย
ตี ตี
เฮ้ย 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 โอ้โห
โคตรเก่งอ่ะ
ได้ไง
เก่งชิบหาย
Doc, come on, let's get you out of here.
หมอ นี่ไปกันนี่กันเถอะ
เอ้า
Crane,
ขึ้น
save these people.
มันต้องมีปักตอนไหนอะ
ช่วยคนพวกนี้ด้วย
They don't
เมื่อกี้ไงพวกเขาไม่สมควรโดนแบบนี้
You, give me that torch.
นี่ไงกลายเป็นมือหนึ่งเลย
<laughs> มือหนึ่งจริง
What are you swine waiting for?
ยืนทำหอกอะไรวะ
Shoot him!
ยิงมัน
I'm sorry, Doc.
โทษทีนะหมอ
ๆเฮ้ยกูเป็นนักฟรีรันนิ่งเว้ย
บอกแล้วอยู่เฉยๆไม่ได้ไงต้องเข้าไปใกล้ๆมือใกล้ๆตีนเราไงเออเป็นไงเข้ามาไป
เฮ้ยเราต้องหนีปะเนี่ย
เฮ้ยชิหนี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 อ้าวใคร
เอาการแข่งขันอีก
ใครมัน
ลุง ไปเร็ววิ่งเร็ว
นี่ก็แข่งเอ้ย
ไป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 
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
มันยิงข่าวคนเดียวเลยวะ
เออมันยิงกูคนเดียวอะ
<laughs>
โอ้โหอะไรอะ
โอ้โหมันยิง RPG มั้ง
เอ้ย ไม่ใช่ GTA V นะเว้ย
แต่จะถามว่าเรามีใช้ไหมไม่มี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เราไม่มี เราไม่มี RPG ใช้เกมนี้
Shit.
ตะจี้กันระเบิด
Almost got me.
เว้ยนะเกือบโดนแล้วเมื่อกี้ เอ้ยลุงใช้พั่ว โอ้โห
ไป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  ขอร้องขอ
เวน โอ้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 โหอะไรขนาดนั้น
เฮ้ยพวกปีๆไปไหนกันแล้ว
มีหน้าสัตว์โล
เอาล่วง
ข้างบน
Damn it.
เฮ้ยจะตายแล้วเออตาย
เอาเข้า พี่กลับมาช่วยไม่ได้แล้วพี่โดดลงมาแล้ว
ไม่เป็นไร
ซอมบี้เกิดข้างหน้าเลย
โอ้ย อ๋อต้องลงลิฟต์สินะ
ใช่ไม่ได้ลิฟต์นั้นที่เอาฉันลงได้
<laughs> เดี๋ยว
อ้าว
แพ้ เดี๋ยวเอ้า ผม
อ้าว
ลงทางนี้แล้วผมต้องไปไหนต่ออ่ะ
อ้าวไม่ใช่ทางนี้เหรอ เราต้องรอคาวมาก่อนนะ
ไม่ใช่ลิฟต์อ่ะเดี๋ยวแล้วผมต้องออกทางไหนอะตอนนี้ผมอยู่ในลิฟต์อ่ะ
ย่อได้ คาวนอกทางเดิมคาวต้องหาทางปีนอะมันจะมีทางเอาว่าคาวขึ้นมาข้างบนก่อน
เหรอ
อ่ะเนี่ยคาวข้างหลัง
เดี๋ยว ไหน
โดดมาโดดมา นี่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 
อ๋อ
เออไปไป มันคือทางเดินให้เราเข้ามานั่นแหละ
โอเคโหแม่งมันมองไม่เห็นเลยอะ มีซ้ำศพด้วยเหรอ
ทำศพ
โอ้ไอเกมนี้แม่งแข่งได้ตลอดเวลาเลย
แล้วก็ไม่มีใครกดนะทำไมมันแข่งได้ไม่เข้าใจ
อาเลนป่ะ
เอาไปเดี๋ยวพี่ฮิวเลือดให้อุ้ยพี่วิ่งไปฮิวไปด้วยโคตรโหด
<laughs> เฮ้ยขอบคุณครับ แต่มันก็ใจกล้านะใช้ไฟแบบใช้ไฟลนที่สุกเลยเลือดจะได้ไม่ออกอะ
นี่คือข้างบนเหรอ
เดือดไง แต่เขาไม่แต่อย่าไปหาทำนะเว้ยชีวิตจริง
สุกเลยอะ
<chuckles> ห้ามเลือดมันห้ามได้แต่มันป่าเถื่อนไป คนปกติเขาไม่ทำเลย
โอ้โอ้โอ้
กำลังจะแปลงร่างแล้ว
จะแปลงร่างมาป้าดูเลย
ทำไมลุงวิ่งไม่ได้วะเนี่ย
เหนื่อย
เราเหนื่อยแล้ว
มันเราหนีตายมาไงลุง
อ๋อ
ไม่เรากำลังจะเป็นปีศาจร้ายกลายร่าง
<laughs>
เรากำลังจะบวมเหรอ
โอ้ โอ้โคตรแย่เลยอะวิ่งไม่ได้อะ
วิ่งไม่ได้
เออจริง
โอ้โอ้
โอ้ โอ้ยโอ้ย โรคลมชักเริ่มแล้ว
โรคชัก
ลม
เอาไปให้มีดมาด้วย มีดที่ฟันแขนไอ้นั่นน่ะ
ของที่ระลึกไงลุง
มีจะกากอ่ะ
นั่นดิให้ดีๆก็ไม่ได้
<chuckles> มันคงไม่ให้โอ๊คได้เดียวลุงมันเห็นเราเป็นเฉลยแล้วเมื่อกี้
เออ
<chuckles>
มันก็รู้นะว่าเราเก่งอะลุงมันก็เลยแบบนะเหลี่ยมอะไม่ให้อาวุธดีๆเท่าไหร่
<chuckles> แต่มันไม่คิดว่าจะเกิดเหตุเมื่อกี้คือ
ชัด
ตอนนี้เขาเป็นมือหนึ่งในวงการแล้วลุง
โอ้ ย เขาเป็นเบอร์หนึ่งในวงการ
<laughs> พอในเรื่องน่าจะมีมันแขนมีมือแขนเดียว <laughs> ข้างเดียว
เจอโซนกักกันใหม่
โอ้ย
อืม กระต่ายกับเต่าไง
เอเล่ตายแล้ว
ใช่หมอตายแล้ว
โอ้ยเอ้า
แล้วทำไงอะ
อ้าวเฮ้ย
แปลงร่างเออ
เออมาฟาร่ามาฟ้าดูได้
ชิบหายแล้ว
อืม
ปืน
ฝันเลยเหรอเนี่ย
ละเมอ เอา
อะไรบ้างเนี่ย
Oh, where am I?
อยู่ไหนเนี่ย
I had to hide you at the pier.
ที่ ซ่อนไงล่ะ
Half of Rais's men are after you.
พวกไล่ตามล่า นายไม่หยุดเลย
Whatever you've done, it's really put them on the warpath.
แต่ไม่นาย ทำเถอะมันทำให้
I have to talk to Jade.
พวกนั้นรังแตกแล้ว ฉันต้องคุยกับเจด
Zere, he gave her his research.
She took it to Camden.
ฉันเลยให้ความวิจัยไป
Well, she tried to.
ใช้เธอไปแล้ว
แต่ว่าที่ชาร์จ
Camden radioed that Rais's thugs had found his lab. So he flooded it with blighters and barricaded himself in the middle.
เคมเดนบอ กว่าพวกไร้เจอแลบเขา
Now he's trapped.
แล้วก็เต็มไปด้วยพวก
Then the connection failed.
ซอมบี้
We haven't been able to raise him since.
การติดต่อก็ล้มเหลว
I'm going after her.
แต่ฉันจัดการเธอไปหาเธอ เอง
How is she getting in?
จะไปยังไง
That part of town is sealed off.
พอทางไปมันถูกตัดขาดไม่ใช่เหรอ
There's a group called the Saviors that smuggles people through.
มันมีกลุ่มที่เรียกว่าเซเวียร์ เป็นกลุ่ม เหมือนลักลอบ
They have a den at Nico's bar in the Cauldron near the highway.
ยา ใช่ในนิโคบา
The contact's name is Jenk.
ข้างล่างไฮเวย์
Do you have enough runners to cover airdrops?
The airdrop stopped 36 hours ago.
ใช่ airdrop หยุดส่งมาแล้ว36 ชั่วโมง
There won't be any more. You're out of time, Crane.
แล้วคงไม่มีอีกแล้ว เราเวลาทั้งหมดเคน
Shit.
เวนนะ
All right.
ก็ได้
I don't know if I can fix this, but I'm sure as hell gonna try.
ไม่รู้ จะจัดการยังไงแต่ว่า
You know,
จะพยายาม
most men in your situation would crawl into a hole and hide. Hats off to you, mate, and good luck.
โชคดี อ๋อแล้วมาตรงนี้
Hey, Crane, here's your gear.
เคน นี่ ข้างในนี่
Best regards from Karim. <laughs> Karim, huh?
อันนี้คาริมมาให้คาริมเหรอ
If you see him, thank him for me.
ต้องขอบใจใช่ไหมเนี่ย งงไหมทำไมไอ้คาริมเอากระเป๋ามาให้เราเนี่ยของเราก็อยู่เลยเนี่ย เราได้ของเราคืน